เช้านี้หุ้น TASCO เด้งสวน SET ที่ปิดลบ แปดจุดห้าหก จุดรับข่าวราคาน้ำมันดิบรูดแรงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เบรกคาดงบ คิว หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่อโตแรงหลังทั้งปริมาณขาย ราคาขายยางมะตอยฟื้นแจ่มมองงบยังดีต่อเนื่องถึง คิว สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เข้า เอช สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบอาจสะดุดเหตุคาดงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ่อล่าช้าเพราะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลกดดันธุรกิจยางมะตอยแถมหุ้นณปัจจุบันเริ่มตึงตัวมากแล้ว เบรกคาดงบ คิว หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่อโตแกร่งด้วย บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีประเมินกำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ TASCO ไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม พันล้านบาทเติบโตขึ้น สามร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนมีปัจจัยหนุนจากยอดขายในประเทศซึ่งเป็นตลาดที่มีกำไรดีฟื้นตัวขึ้นทั้งปริมาณการขายและราคาขายช่วยชดเชยตลาดต่างประเทศที่มีปริมาณการขายและราคาขายชะลอตัวลงจากไตรมาสก่อนได้ อย่างไรก็ตามราคาขายในช่วงไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ TASCO ทั้งในประเทศและต่างประเทศยังอยู่ในระดับสูง จึงทำให้คาดว่าบริษัทจะรักษาอัตรากำไรขั้นต้น Gross Margin ในระดับสูงได้ต่อเนื่อง ขณะที่บนหยวนต้า ประเทศไทยประเมินกำไรปกติไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ TASCO ไว้ที่ เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทเติบโตขึ้น สามร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนมีปัจจัยหนุนจากปริมาณขายยางมะตอยฟื้นตัวกลับมาอยู่ในระดับ สามจุดสอง แสนตันเทียบกับปีก่อนอยู่ที่ราว สองจุดแปด แสนตันหลังราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวลงมาอยู่ในกรอบ หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า เหรียญบาร์เรลและมีความผันผวนลดลงเพราะความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น นอกจากนี้ TASCO ยังได้รับปัจจัยหนุนจากการอนุมัติงบซ่อมแซมถนนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุอุทกภัยราว สามพัน ล้านบาท อีกทั้งอัตรากำไรขั้นต้นฟื้นตัวกลับมาอยู่ในระดับ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบปีก่อนอยู่ในระดับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะราคาขายยางมะตอยในประเทศและต่างประเทศสูงขึ้น กูรูอัพเป้ากำไรปีนี้หลังได้ครูแหล่งใหม่ บนเมย์แบงก์กิมเอง ประเทศไทยระบุว่าได้ปรับประมาณการกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ TASCO ขึ้นจากเดิมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดเจ็ดเจ็ด พันล้านบาทเติบโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนสะท้อนจากบริษัทให้ครูแหล่งใหม่จากโคลัมเบียที่สามารถนำมากลั่นเป็นยางมะตอยได้ดีกว่าที่คาด เช่นเดียวกับบนเอเชียพลัสที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีโอกาสปรับประมาณการกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ TASCO ขึ้นจากประมาณการเดิมที่คาดไว้ หนึ่งจุดแปด พันล้านบาทหลังผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโอกาสออกมาดีกว่าที่คาดไว้เดิมอย่างมีนัยสำคัญจากการที่ TASCO ได้ครูแหล่งใหม่ที่ให้ยิวสูงขึ้น จากการสำรวจความเห็นนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่แนะนำแค่ ถือ เท่านั้นเนื่องจากมองว่าในช่วงครึ่งหลังของปี หกหก ยังมีปัจจัยกดดันรอ TASCO อยู่จากตลาดยางมะตอยต่างในประเทศน่าจะได้รับผลกระทบจากการเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ล่าช้าเพราะมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใหม่ นอกจากนี้ยังมีประเด็นการกลับไปซื้อครูดในประเทศเวเนซุเอลาที่ยังไม่มีความชัดเจนทำให้ปัจจัยดังกล่าวยังคงกดดันผลการดำเนินงานของ TASCO ให้ฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนัก ราคาหุ้น TASCO ที่ซื้อขายณปัจจุบันแทบไม่เหลือ upside ให้นักลงทุนได้ลุ้นแล้ว โดยการสำรวจความคิดเห็นนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าการจะปรับราคาเหมาะสมของ TASCO ขึ้นอีกนั้นมีอยู่ สอง ปัจจัยคือผลการดำเนินงานไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศออกมาดีอย่างมีนัยสำคัญ และการกลับเข้าซื้อครูดในเวเนซุเอลาได้อีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งที่มาสำนักข่าว อีไฟแนนซ์ไทย และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ